สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนกัน ในเรื่องนะครับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับ ความยาวของรูป หลายเหลี่ยมนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ โจทย์ปัญหาความยาวของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ มีวิธีการด้วยกัน4ขั้นตอนนะครับก็คือ1การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ขั้นที่2การวางแผน ขั้นที่3การแก้ปัญหาและขั้นที่4การตรวจ คำตอบนะครับ เราไปดูโจทย์กันเลยนะครับ มีรูปนะครับ แปดเหลี่ยม นะครับมีรูปแปดเหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับมีความยาวด้านทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากัน ด้านละ40เมตรนะครับ เป็นสระว่ายน้ำนะครับเป็นสระว่ายน้ำคำถามก็คือ ถ้าเราวัดนะครับความวัดสระ นะครับทั้ง รอบสระเนี่ย จะมีความยาวเท่ากับกี่เมตรนะครับ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาก็คือวิเคราะห์โจทย์นะครับวิเคราะห์โจทย์ก็คือโจทย์กำหนดอะไรมานะครับ โจทย์กำหนดก็คือสระว่ายน้ำแปดเหลี่ยม ยาวด้านละ40เมตรนะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามก็คือความยาวรอบสระนะครับ เท่ากับกี่เมตร ต่อไปนะครับการวางแผนแก้ปัญหาการวางแผนแก้ปัญหาก็คือ เราจะทำยังไงนะครับเพื่อที่จะได้คำตอบ นะครับวิธีการวางแผนก็คือนะครับรูปแปดเหลี่ยมนะครับมีความยาวทุกด้าน8ด้านนะครับแล้วก็ยาวเท่ากันด้วยนะครับดังนั้นเราก็ต้องนำ นะครับ40เนี่ยมาคูณ8หรือเรานำ40เนี่ยมาบวกกัน8ครั้งนะครับ ต่อไปการแก้ปัญหาก็คือ นะครับสระ น้ำรูปแปดเหลี่ยมนะครับ ที่ยาวด้านละ40เมตรเนี่ย มีทั้งหมด8ด้านเราก็นำมาคูณกลายเป็น8คูณ40นะครับเท่ากับ320เมตร ดังนั้นนะครับเราวัดสระน้ำโดยรอบเนี่ยเราก็จะได้คำตอบก็คือ320เมตร ขั้นที่4นะครับตรวจความ สมเหตุสมผลนะครับเนื่องจากว่า8ด้านเนี่ยใกล้เคียงกับ10ใช่ไหมครับ8เนี่ยใกล้เคียงกับ10ถ้า10คูณ40แล้วก็จะได้400นะครับดังนั้นคำตอบ ที่ใกล้เคียงกับ400ก็คือ320นั่นเองนะครับเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ มาดูโจทย์กันเลยนะครับ กล่องขนมรูปหกเหลี่ยมนะครับด้านเท่านะครับมี ด้านแต่ละด้านยาว7เซนติเมตรนะครับวัดกล่องโดยรอบ ขนมหกเหลี่ยมเนี่ยยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เขาบอก อะไรเรามาครับเขาบอกว่าเป็นด้านเท่าด้วยนะหกเหลี่ยมด้านเท่า แสดงว่าด้านทุกด้านเนี่ยต้องยาวเท่ากันนะครับ แต่ละด้านเนี่ยยาว7เซนติเมตรดังนั้นทุกด้านเลยยาว7เซนติเมตร แล้วก็เป็นรูปเท่าไหร่ครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมเนาะ เป็นรูปหกเหลี่ยม เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไง วิธีวิเคราะห์โจทย์นะครับ โจทย์ถามอะไรก่อน โจทย์กำหนดอะไรก็คือโจทย์กำหนดหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยม ครูเขียนเป็นเลข6ครับหกเหลี่ยม มี7ด้านวงที่เลข7นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ โจทย์ถามความยาวโดยรอบของรูปหกเหลี่ยมเนี่ยเท่ากับกี่เซนติเมตร ดังนั้นนะครับ วิธีการแก้โจทย์ปัญหาก็คือ เราก็นำ7เนี่ยมาบวกกัน6ครั้ง หรือ เอา7เนี่ยไปคูณ6นะครับ เอา7ไปคูณ6ต่อไปก็คือวิธีการแก้ปัญหาครับ วิธีทำ ก็นักเรียนก็นำ7มาบวกกัน6ครั้ง หรือนำ7คูณ6 7 6 42 7บวกกัน6ครั้งก็ได้42ดังนั้นนะครับ ความยาวของกล่องนมก็คือ42เซนติเมตรนะครับ ต่อไปมาตรวจคำตอบนะครับ ตรวจคำตอบก็คือเนื่องจาก7เนี่ยใกล้เคียงกับ10ใช่ไหมครับ7ใกล้เคียงกับ10เราก็นำ10ลองนำ10ไปคูณ6นะครับ ก็จะได้ประมาณ นะครับ60นะครับ คำตอบก็คือ สมเหตุสมผลนะครับ7 6 42ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาดู กระถางต้นไม้นะครับเป็นรูปแปดเหลี่ยม นะครับกระถางต้นไม้เนี่ยเป็นรูปแปดเหลี่ยม ยาวด้านละ 4.5 นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ วิธีทำก็คือนำ8คูณกับ 4.5 หรือ นำ4.5 เนี่ยบวกกัน 8 ครั้งนะครับ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือความยาว รอบรูปกระถางแปดเหลี่ยมเนี่ยยาวกี่เซนติเมตรนะครับ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาก็คือนำ8ไปคูณ 4.5 หรือนำ 4.5 เนี่ยมาบวกกัน 8 ครั้งนะครับ คำตอบก็จะได้นะครับ36เซนติเมตรนะครับ ต่อไปตรวจคำตอบก็คือเนื่องจากว่า 4.5 เนี่ยใกล้เคียงกับ 5 นะครับ แล้วก็ 8 นะครับใกล้เคียงกับ 10 นะครับ ดังนั้น5คูณ10 ก็เท่ากับ 50 นะครับคำตอบที่ได้นะครับ สมเหตุสมผลนะครับ ก็คือถ้า 4.5 คูณ 8 ก็ 36 นะครับ5คูณ10 เท่ากับ 50 นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ